พูดกัน ฮะพูดอีก พูดอีก
พูด
<laughs> พูดอีก พูดนานๆดิ พูดเร็วพูด
พูด
เอาพูดอีก ใจยายดู พูดเร็ว พูดหน่อย พูดหน่อย พูดเร็ว เอาไปพูดในห้องน้ำแล้วล่ะค่ะ คุณยายค่ะ เร็วมาพูดเร็ว
พูดเอง
ไปพูดเลย ไปพูด คนดูจะพูด ไปพูด ชูมาพูดเร็ว มันไปอีกแล้ว เอาพูดตรงนี้
พูด
<laughs> อะไรวะ
พูด
<laughs> มือ
ตลกเลย เดี๋ยวกระจกมันแตก
อ่ะไปพูดเร็วพูดเร็ว
เดี๋ยว